แปลงไว้แปลงไว้ สารเขาก็มา ซื้อเอา
นี่นะคะฮัลโหลสวัสดีนะคะ นี่วันนี้นิชาจะมาแนะนำ ชุด นั่งเล่นสนามหญ้าสวยๆกันเลยนะคะชุดนี้นะคะ <coughs> จะมีตัวกลางอยู่1ตัวแล้วก็ตัวนั่ง4ตัวนะคะลูกค้านะคะชุดนี้เป็นงานดิบๆเลยนะคะเป็นสักนะคะไม้สักทั้งหมดนะคะ เป็นงานดิบราคาก็จะเป็นราคาโรงงานเนาะ ราคาโรงงานเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วต่อมาก็จะเป็นชุดชายหาดนะคะลูกค้านะ ชุดชายหาดจะมีที่นั่งอย่างนี้นะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า มีที่นั่งชุดอย่างนี้2ตัวนะคะลูกค้านะ นี่ชุดชายหาดนะคะ สวยๆเดี๋ยวเรามาดู ชุดนี้กันชุดแมงมุมไว้กินเบียร์กินเหล้านะคะลูกค้าถูกๆนะคะชุดนี้ นี่นะคะ นี่เขาเรียกว่าชุดแมงมุมนะคะลูกค้านะ ชุดนี้ก็ ราคาดิบๆก็ อยู่ที่ 3,000 นะคะลูกค้า 3,000 นะคะ ส่วนเตียงนี่นะคะลูกค้า อันนี้จะเป็นเตียง <coughs> 6 ฟุตนะคะชุดนี้นะคะ เตียง6 ฟุตเราจะขายกัน แล้วแต่ลูกค้านะคะ ถ้าเป็นงานดิบๆเลยก็จะอยู่ที่ งานดิบจะอยู่ที่ 6,000 นะคะลูกค้า งานดิบไม่ทำสีนะคะ อันถ้าทำสีก็จะอยู่ที่ 7,500 นะลูกค้านะสำหรับชุดนี้นะคะ6 ฟุตนะคะลูกค้าสวยๆเลยนะคะนี่จะเป็นขาของเขานะคะ นี่จะเป็นขานะคะขาใหญ่ๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะลูกค้า จะเป็นสักทั้งหมดนะคะลูกค้านะ จะเป็นสักทั้งหมดนี่นะคะ แบบนี้ก็จะมีเต้าตรงกลางนะคะ เต้าตรงกลางหรือว่าบางท่านชอบโล่งๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ จะเป็นเตียง แบบ ใบพัดนะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะโล่งๆอย่างนี้ก็ได้นะคะ งานดิบเราก็จะอยู่ที่ 5,500 นะคะลูกค้านะ งานดิบอยู่ที่ 5,500 ชุดนี้นะคะแบบนี้นะคะ อันนี้นะคะเห็นไหมคะจะมีตรงกลางนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ โค้งสวยงามอย่างนี้เลยนะคะคือใบพัดนะคะสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะ6 ฟุตนะคะลูกค้านะ6 ฟุต นี่นะคะ งานดิบจะอยู่ที่ 5,500 นะคะลูกค้านะ งานดิบนะคะลูกค้า ส่วนทำสีเดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะลูกค้าต้องการทำสีหรือไปทำเองก็ได้นะคะลูกค้านะ สวยๆนะคะเดี๋ยวไปดู โมเดิร์นมาใหม่นะคะลูกค้า นี่นะคะ ชุดนี้จะเป็น โมเดิร์นนะคะ โมเดิร์นซึ่งกำลัง มาใหม่ๆเลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่นะคะโมเดิร์นของเราหนาๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ6 ฟุตนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สวยงามนะคะ สนใจก็สั่งมาได้นะคะ ลูกค้านะคะ ขอบคุณค่ะ